สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอีกคลิปหนึ่งกันเลยนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องของเสาเฉลียงนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับผม อยากให้พอสทำเองก่อนเลยนะครับ สาม สอง หนึ่ง โอเคครับ มาครับ เริ่มครับ ข้อนี้มันถามว่าข้อใดกล่าวถูกถูกต้องเกี่ยวกับเสาเฉลียงนะครับผม ซึ่งก่อนอื่นเลยผมจะให้ดูรูปเสาเฉลียงก่อน ซึ่งจะสักนี่ครับคือรูปของเสาเฉลียงสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นนะครับผม ซึ่งมาพิจารณาช้อยแรกกันเลยครับ เสาเฉลียงเป็นภูมิลักษณ์ที่มีการเกิดเช่นเดียวกันกับหินงอกหินย้อย ข้อนี้ตัดได้ทันทีเลย มันไม่ต้องพิจารณาด้วยครับว่าข้อนี้แบบว่าเสาเฉลียงเกิดขึ้นยังไง มันแค่หินงอกหินย้อยมันเป็นปฏิกิริยาเคมีเนาะ ถ้าจำกันได้เนาะ แต่ว่าเสาเฉลียงจะเป็นแบบกายภาพนะครับ ส่วนข้อที่สองนะครับผม ส่วนที่เป็นต้นเสามีความคงทนมากกว่า ส่วนที่เป็นดอกเห็ดด้านบน ข้อนี้ผิดครับ ข้อนี้เป็นน้อยกว่า เพราะคืออันนี้เป็นเรื่องที่หลายคนไม่รู้ แต่ว่าคือข้างล่างของเสาเนี่ย ส่วนตรงนี้มันจะเกิดขึ้นในยุคของเอ่อจูราสสิก แต่ว่าข้างบนเป็นยุคครีเทเชียส อันนี้จำไม่ได้เขียนยังไง แต่ว่าคงประมาณนี้นะครับ ซึ่งด้วยความที่ว่ามันเป็นของคนละยุคกันเนี่ย มันคือการที่เป็นการตกกรอนทับถมแม่น้ำกัดเซาะของของแต่ละยุคที่ต่างกันครับ ก็ครีเทเชียสกับจูราสสิกก็จะมีอายุต่างกันประมาณหลายล้านปีอยู่นะครับ ทำให้กระบวนการเกิดอันนี้ยะนานมาก ซึ่งแล้วก็ทำให้ข้างบนมันแข็งแรงกว่าครับ แล้วก็ทำให้ข้อสามอ๋อไม่ไม่ไม่ข้อสามผิด เพราะว่ามันคือของชั้นหินเฉยๆไม่ใช่ที่ราบสูงเนาะ ส่วนข้อที่สี่การกัดเซาะของกระแสน้ำเป็นและกระแสลมเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเสาเฉลียงข้อนี้ถูกต้องครับ ตอบข้อสี่ส่วนข้อห้าทะเลสาบแอ่งอันนี้มั่วเลย เพราะว่าทะเลสาบแอ่งมันอยู่บนภูเขาไฟอะเนาะ โอเค ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ